นำในเวียดนามฮานอยครั้งแรกในชีวิตมาเวียดนาม my first time in my life in Vietnam Hanoi Airport Vietnam Nam Bình Việt Nam bên Việt Nam Hà Nội Vancouver đấy Hà Nội Hà Nội Nam Bình Việt Nam Hà Nội TV Thôi rồi, nắng ịt phải ịt, ngô ni nắng ịt Song đấy, phải ịt คนขายมงมีสิ่งที่ขายน้ำหอมขายวทุกอย่างให้นะนี่โชคดีได้นั่งอีกสองพระเอกหนึ่งสนามบินเวียดนามฮาโนยครั้งแรกในชีวิตบ่เคยเห็นจักเทือเกิดมาก็สิมีครั้งต่อไปอยู่ติหักบ่ฮู้ว่ามื้อใด กะลาบกะจือ้อยู่เพราะว่านั่งย้นอนโดนพุทแล้วก็ถอนนิ้งมาจากอเมรมกานัางเอกไหม <c oughs> <c oughs> Senam bin Vietnam Foto นั่งเองไหมมาจากอเมริกาสดสดร้อนร้อนไฮันเดียสวอนเนี่ยช็อปเวียดนามิสสวอนเนี่ย đây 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 giờ khẩu hàn nè, nè, noodle, Vietnamese miss noodle, Việt Nam, Hà Nội, duty free, Hà Nội, airport. เอาไปซิกินยังอยากกินยังใจเอาเองรึเด้อฟรังเช่ UN, บบนี่มันของแห้งหั่นเวียดนามดูทีฟีมาหั่นหั่นกาแฟหั่นเฟอร์ดูทีฟีดูทีฟรีลั c กี้ i p s t i c k chua mì cà phê ăn phở nó shop xem nó shop đây sẽ hết đi là má mừng đôi nón nhìn nắng ngày mai này nè áo Việt Nam Hà Nội tiệm Phở à, ở gần Duty Free. Ăn ngon lắm, nóng ngon, nóng ngon lắm. โยยงอนกว่ายยเอาปินนมาในนังเอกคนงามสองคนด้นไทยลายแล้วนังเอกม่ยัง่เห็นเอาปินนามานงนังเอกม่นอายโอเคขอบใจ